ตอนที่ 1705 เมื่อจ้องมองออกไปยังหอคอยทั้ง 99 ชั้นตรงหน้า ในตาของเสี่ยวไท่ซูก็ยังแสดงถึงท่าทีสงสัยและสับสนเล็กน้อย ซึ่งไม่สามารถบอกได้ว่ามันมีอะไรอยู่ภายใน แต่ในทางกลับกันกลับทำให้มันรู้สึกถึงความคุ้นเคยอย่างมาก นั่นจึงทำให้หลินเทียนที่จ้องมองออกไปยังหอคอยตรงหน้า ได้กล่าวขึ้นมาว่า งั้นก็เข้าไปดูข้างในกัน ก่อนที่เขาและคนอื่นๆ จะพากันพุ่งตรงไปยังหอคอยแห่งนั้น บุ่ม รอบๆหอคอยโบราณนั้น มีผู้บ่มเพาะและสัตว์อสูรจำนวนมาก โดยเฉพาะสัตว์อสูรที่ดุร้ายและน่าสะพรึงกลัวเต็มไปหมด ซึ่งหลินเทียนและกลุ่มของเขามีความรวดเร็วเป็นอย่างมาก ซึ่งใช้เวลาเพียงไม่นาน พวกเขาก็มาถึงตรงหน้าหอคอยโบราณนั่น ก่อนจะพากันก้าวเดินเข้าไปภายใน ทันทีที่พวกเขาเหยียบเท้าเข้าสู่หอคอยโบราณแห่งนั้น ก็ทำให้กลุ่มของพวกเขาได้แต่สั่นไหว เพราะภายในมีท้องฟ้า ก้อนเมฆ ภูเขาโบราณ หรือแม้กระทั่งสายน้ำ น่ะนี่จระเข้เบญจธาตุรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก เพราะโดยปกติแล้ว มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ที่จะมีโลกใบเล็กอยู่ภายในหอคอยแห่งนี้ แต่โลกใบเล็กที่อยู่ในที่แห่งนี้นั้น มันช่างพิเศษ กว้างใหญ่ไร้ซึ่งขอบเขต เหมือนกับโลกใบใหญ่อีกใบที่ถูกย่อขนาดให้อยู่ในที่แห่งนี้ เพราะแม้แต่หลินเทียนเองก็ยังอดที่จะรู้สึกประหลาดใจกับสถานที่แห่งนี้ไม่ได้ แต่อย่างไรก็ตาม ความรู้สึกประหลาดใจนี้ได้หายไปอย่างรวดเร็ว ก่อนที่เขาจะกล่าวถามเสี่ยวไท่ซูเจ้าหนู ความรู้สึกที่คุ้นเคยที่เจ้าสัมผัสได้ มันอยู่ตรงส่วนไหนของสถานที่แห่งนี้ ย่าย่าเสี่ยวไท่ซูได้กวาดตามองออกไป และหยุดอยู่ชั่วครู่ ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองไปทางด้านบน ด้านบนอย่างนั้นหรือ มันว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลยนะ เสือขาวและหลิงหยุนต่างก็จ้องมองออกไปยังท้องฟ้าเบื้องบน พร้อมกับความรู้สึกงงงวยเล็กน้อย อาจเป็นไปได้ว่ามันมีช่องว่างมิติขนาดใหญ่อื่นๆอยู่ที่ชั้นถัดไป ไปจีชีได้กล่าวขึ้น นั่นจึงทำให้หลินเทียนพยักหน้าด้วยความเห็นด้วย ใช่ อาจจะเป็นเช่นนั้น เราเข้ามาจากทางชั้นแรกของหอคอยโบราณแห่งนี้ เพราะถึงอย่างไรมันก็มีถึง 99 ชั้น แถมนี่ยังเป็นเพียงแค่ชั้นแรก แต่ยังกว้างขวางได้ขนาดนี้ ซึ่งชั้นถัดไปเองก็คงจะไม่ด้อยกว่านี้อย่างแน่นอน ทันทีที่เขากล่าวออกไปเช่นนั้น เสือขาวและคนอื่นๆ ก็พลันรู้สึกตกตะลึงอีกครั้ง นี่เจ้าหมายความว่า ภายในโลกใบเล็กแห่งนี้ ยังมีโลกใบเล็กอีก 98 ใบอย่างนั้นหรือ นั่นจึงทำให้เสือขาวได้แต่จ้องมองออกมาด้วยท่าทีตกตะลึง ในหอคอย 99 ชั้น ซึ่งอาจจะมีโลกใบเล็กอีก 99 ใบ นี่มันจะน่ากลัวเกินไปแล้ว มันอาจจะเป็นไปได้มาก หลินเทียนได้กล่าวขึ้น ส่วนอันซิซุยก็ได้แต่มองออกไปยังท้องฟ้า พร้อมกับกล่าวขึ้นมาว่า แล้วพวกเราจะขึ้นไปยังไง ในพื้นที่ขนาดใหญ่เช่นนี้ มันควรจะมีทางขึ้นไปยังชั้นบน หลิงหยุนได้กล่าวขึ้น อย่างไรก็ตาม มันต้องใช้เวลาในการค้นหา เพราะถึงอย่างไรพวกเราก็ยังไม่รู้วิธีที่จะขึ้นไปยังชั้นบนอยู่ดี เสือขาวได้ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้นมาว่า เราจะออกไปจากที่นี่ก่อน และจากนั้นเราก็จะเข้าสู่ชั้นที่ 98 และไล่ลงตามลำดับ เพื่อให้เจ้าหนูสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายที่คุ้นเคย ซึ่งถ้าเราใช้วิธีนี้ เราก็ไม่จำเป็นต้องค้นหาทางขึ้น เพื่อไปยังชั้นถัดไป ซึ่งมันจะไม่ง่ายกว่างั้นหรือ เมื่อได้ยินคำพูดนี้ของอีกฝ่าย หลินเทียนก็ได้หลีตาลงและจ้องมองออกไป นี่เจ้าคิดว่ามันจะง่ายขนาดนั้นงั้นหรือ หอคอยโบราณนี่แม้ดูภายนอก มันอาจจะชำรุดทรุดโทรมแต่มันก็ยังมีกลิ่นอายที่ทรงพลัง ซึ่งไม่มีใครสามารถเทียบได้ คอยปลดปล่อยออกมา ซึ่งเจ้าคิดว่าเจ้ามีความสามารถที่จะทะลวงผ่านไปยังที่แห่งนั้น โดยที่ไม่ไต่ระดับขึ้นไปจากชั้นที่หนึ่งได้อย่างนั้นหรือ นั่นจึงทำให้เสือขาวได้แต่อ้าปากกว้าง พร้อมกับคิดตาม โอ้ มันก็ดูสมเหตุสมผลนะ นั่นจึงทำให้หลินเทียนเมินเฉยต่ออีกฝ่ายอย่างสมบูรณ์ ก่อนจะมองออกไปทางเสี่ยวไท่สู่ พร้อมกับกล่าวขึ้นมาว่า เจ้าหนู ค่อยๆค้นหาไปละกัน ไม่ต้องรีบร้อน ในความเป็นจริง แม้ว่าเขาจะพูดออกไปเช่นนั้น แต่ก็สามารถสัมผัสได้ว่า ภายในดวงตาของเสี่ยวไท่ซูนั้น ยังคงสับสนอยู่เล็กน้อยในเวลานี้ และเหมือนว่าจะสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง แต่มันก็ไม่ทำให้เขารู้สึกกังวลอะไรมากนัก ย่าย่าเจ้าหนูได้แต่พยักหน้ารับ จากนั้นก่อนจะหยุดชั่วครู่ พร้อมกับประกายแสงหกสีที่ถูกปลดปล่อยออกมารอบร่างกาย และในชั่วขณะนั้นเมื่อประกายแสงหกสีพวยพุ่งออกมา พื้นที่แห่งนี้ก็พลันสั่นไหวทันทีราวกับเกิดแผ่นดินไหวขนาดเล็ก ทันใดนั้น ช่วงเวลาต่อมาตรงหน้าของกลุ่มพวกเขา ช่องว่างมิติก็พลันบิดเบี้ยว พร้อมกับอุโมงค์มิติที่ใช้เชื่อมต่อไปยังชั้นต่อไป ค่อยๆปรากฏขึ้นอย่างช้าๆ ซึ่งภาพนี้ก็ทำให้กลุ่มของพวกเขาได้แต่สั่นสะท้าน นี่มันอุโมงค์มิติที่จะขึ้นไปยังชั้นต่อไปอย่างนั้นหรือ เสือขาวได้แต่จ้องมองออกไป พร้อมกับท่าทีที่ตกตะลึง ก่อนที่กลุ่มของพวกเขาจะจ้องมองออกไปทางเสี่ยวไท่สู่ พอพวกเขาแต่ละคนสามารถสัมผัสได้ว่าช่องว่างมิติที่เปิดขึ้นนี้ล้วนแต่เป็นเพราะคลื่นแสงหกสีที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากเสี่ยวไท่สู่ ซึ่งนั่นก็ส่งผลให้เสี่ยวไท่สู่รู้สึกมึนงงเช่นเดียวกัน ขณะที่ดวงตากลมโตได้แต่จ้องมองออกไปด้วยความรู้สึกคุ้นเคยที่เพิ่มมากขึ้น นั่นจึงทำให้เจ้าหนูได้สยายปีกออกเล็กน้อย ก่อนจะพุ่งตรงออกไปอย่างไม่ตั้งใจ ก่อนจะค่อยๆบินเข้าสู่อุโมงค์มิติแห่งนั้น และหลังจากที่เห็นเสี่ยวไท่สู่พุ่งตรงเข้าสู่อุโมงค์มิติโดยไม่ลังเล มันก็ทำให้หลินเทียนและคนอื่นๆรีบพุ่งตามออกไปด้านหน้าในทันที อุโมงค์มิตินี้เปิดขึ้นเพื่อเสี่ยวไท่สู่ ซึ่งมันก็มีเหตุผลที่จะทำให้พวกเขาเชื่อว่า มันคงไม่มีเหตุการณ์อันตรายใดๆเกิดขึ้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว พวกเขาก็ต้องไปอยู่ดี ต่อให้มันจะมีอันตรายรออยู่ข้างหน้าก็ตาม เพราะถึงอย่างไร เสี่ยวไท่สู่ก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายที่คุ้นเคยจากด้านบนนั้น และถ้าอีกฝ่ายต้องการจะไป พวกเขาก็คงต้องตามไปอย่างไม่สามารถช่วยอะไรได้ นั่นจึงทำให้พื้นที่โดยรอบเกิดการสั่นไหวในชั่วพริบตา ขณะที่ไปจีฉีและคนอื่นๆได้พุ่งตามออกไป พร้อมกับอุโมงค์มิติที่ค่อยๆจางหายไปในเวลาต่อมา และจากนั้นไม่นานนัก ความมืดตรงหน้าก็พลันสลายหายไป ก่อนที่พวกเขาจะปรากฏตัวขึ้นในอีกมิติหนึ่ง ขณะที่เท้าของพวกเขาได้เหยียบลงสู่พื้นดินด้านหน้า เมื่อจ้องมองออกไปโดยรอบ มันก็มีพื้นที่กว้างใหญ่เป็นอย่างมาก ขณะที่ตรงหน้าเต็มไปด้วยป่าไผ่สีเขียวขจี ซึ่งดูธรรมดาเป็นอย่างมาก ซึ่งไม่มีพลังฉีและพลังนิรันดร์ใดๆ ถูกปลดปล่อยออกมา แต่อากาศโดยรอบกลับสดชื่นและเต็มไปด้วยกลิ่นอายธรรมชาติ นี่อุโมงค์มิติ ส่งพวกเรามายังป่าไผ่ธรรมดาธรรมดาอย่างนั้นหรือ ที่นี่มันมีอะไรอยู่กันแน่ เสือขาวได้แต่แสดงสีหน้าแปลกๆ เพราะมันได้จินตนาการไว้ก่อนหน้านี้ ว่าสถานที่ต่อไปที่จะถูกส่งมา มันจะต้องดีกว่าสถานที่ที่มันเคยผ่านมาอย่างแน่นอน แต่ตอนนี้กลับไม่เป็นอย่างที่มันได้คิดเอาไว้ ซึ่งหลินเทียนเองก็ไม่ได้กล่าวอะไร ก่อนที่เขาจะมองออกไปรอบๆอย่างจริงจัง แม้ที่นี่จะดูธรรมดา แต่เขาไม่คิดว่ามันจะดูธรรมดาเช่นนั้นจริงๆ เพราะมันราวกับว่ามีบางอย่างที่พิเศษกำลังเรียกหาจากในนั้น เศษใบไผ่ได้ล่องลอยอยู่ในอากาศ ซึ่งในช่วงเวลาต่อมา ก็มีชายวัยกลางคนปรากฏตัวขึ้น ที่ตรงหน้าป่าไผ่ โดยไร้ซึ่งซุ้มเสียงใดๆ ร่างกายของชายผู้นี้ผอมเพรียว พร้อมกับกลิ่นอายที่ดูสงบและเยือกเย็นเป็นอย่างมาก นั่นจึงทำให้หลินเทียนและคนอื่นๆ ได้แต่ระมัดระวังตัว พร้อมกับเพิ่มความระมัดระวังขึ้นเป็นครั้งแรก ซึ่งพวกเขาไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่า ชายผู้นี้ปรากฏตัวขึ้นได้อย่างไร และยิ่งไปกว่านั้น แม้ดวงตาของชายผู้นี้จะดูสงบ แต่มันกลับเต็มไปด้วยความยิ่งใหญ่และน่าเกรงขาม ซึ่งไม่สามารถปกปิดได้แม้แต่น้อย ราวกับอีกฝ่ายเป็นจักรพรรดิแห่งทวยเทพ ผู้มีความเป็นนิรันดร์ และยิ่งไปกว่านั้น เสมือนเป็นผู้ปกครองโลกใบใหญ่ใบนี้อีกด้วย ซึ่งอีกฝ่ายให้ความรู้สึกน่าเกรงขามเป็นอย่างมาก เจ้าเป็นใคร ที่ด้านข้างของหลินเทียน เสี่ยวไท่ซูได้จ้องมองออกไปทางชายวัยกลางคนที่ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน พร้อมกับดวงตาที่ยังคงแสดงท่าทีสงสัยเพิ่มมากขึ้น ช่างคุ้นเคย เจ้า ในตัวของเจ้ามีกลิ่นอายที่คุ้นเคย เจ้าเป็นใคร สายตาของชายวัยกลางคนผู้นั้นได้จ้องมองออกไปทางเสี่ยวไท่ซู ก่อนที่เขาจะยิ้มออกมา พร้อมกับปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าของเสี่ยวไท่ซูอย่างเงียบๆ ขณะที่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความอ่อนโยน พร้อมกับประกายแสงหกสีที่ถูกปลดปล่อยออกมานอกร่างกายของเขาอย่างเป็นธรรมชาติ